สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมา สวนบุญญนุชจะมาอัปเดต น้อยหน่า พันธุ์ฝ้ายเขียวเกษตร2ของดีจาก เมืองโคราช อำเภอปากช่อง นี่ฮะ เริ่มติดดอกครับ เริ่มติดดอกแล้วครับผม เริ่มติดดอกแล้ว นี่ฮะ เริ่มติดดอก เริ่มมีดอกเริ่มติดดอก นี่ครับเริ่มติดดอกแล้ว ทีนี้ก็จะมาดูว่า ซึ่ง เดือนนี้ที่ผมถ่ายทำนี่มันเป็นเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2565 นะครับ มันเป็นช่วงหน้าร้อน จริงๆแล้วน้อยหน่า มันไม่ได้ออกเดือนนี้นะครับผม อันนี้ผมทำให้เขาออกนอกฤดู ก็จะมาดูว่าการทำนอกฤดูของน้อยหน่า ฝ้ายเขียวเกษตร2เนี่ย มันจะร่วงไหม ดอกเขาจะร่วงไหม จะติดลูกไหม ในพื้นที่ของ ที่ตั้งของสวนบุญญนุชนี่มันเป็นอำเภอโคกเจริญนะครับ อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี น่าจะเป็นส่วนแรกนะที่เอาน้อยหน่าพันธุ์ ฝ้ายเขียวเกษตร2เนี่ยมาปลูก และมาทำการขยายพันธุ์ที่ อำเภอโคกเจริญ ก็จะมาดูว่าดอกที่เขา ออกมาเนี่ยเขาจะร่วงหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับผม แต่เพื่อนๆก็ต้องติดตามดูก่อนว่า ดอกเขาจะร่วงไหม ดอกเขาจะร่วงไหม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ